สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับโครงการเราชนะ นะครับ และการตรวจสอบสถานะ พร้อมยืนยันตัวตนนะครับ พร้อมรับเงินทีเดียว 7,000 บาทนะครับ ของโครงการเราชนะนะครับ ล่าสุด เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่ามีประโยชน์นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ หากใครมีข้อสงสัยหรือแนะนำติชมช่องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาดูความคืบหน้าของโครงการเราชนะนะครับ มาตรการแจกเงินเยียวยาประชาชนจากรัฐบาลนะครับ กรณีได้รับผลกระทบจากเชื้อโควิดแพร่ระบาดนะครับ ก็ต้องรีบตรวจสอบสถานะคัดกรองนะครับ พร้อมยืนยันตัวตนเพื่อรับเงินทีเดียวนะครับ 7,000 บาทดังนี้นะครับ 1 นะครับ ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จำนวนประมาณ 14 ล้านคนนะครับ ได้มีการใช้จ่ายไปแล้วประมาณ 72,000 ล้านบาทนะครับ 2 นะครับ ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติและยืนยันใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้วจำนวน ประมาณ 17 ล้านคนนะครับ มีการใช้จ่ายไปแล้วประมาณ 110,000 ล้านบาทนะครับ 3 นะครับ ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วประมาณ 2.3 ล้านคนนะครับ มียอดใช้จ่ายไปแล้วประมาณ 13,000 ล้านบาทนะครับ ทำให้มีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการแล้วรวมทั้งสิ้นประมาณ 32.8 ล้านคนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า สำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ กลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 26 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ และตรวจสอบสถานะแล้วพบว่าผ่านเกณฑ์นะครับ การคัดกรองคุณสมบัติ สามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ โดยยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะครับ ซึ่งจะสามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 2564 นี้เป็นต้นไป ดังนั้นนะครับ เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ ในการตรวจสอบสถานะคัดกรองนะครับ พร้อมยืนยันตัวตน ทั้งนี้ประชาชนกลุ่มดังกล่าวนะครับ จะได้รับวงเงินสิทธิ์นะครับจำนวน 7,000 บาทรวดเดียวนะครับ และสามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านผู้ประกอบการร้านค้า หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ ส่วนนะครับ วิธีการตรวจสอบสถานะเราชนะลงทะเบียนนะครับ และตรวจสอบเช็คสิทธิ์เราชนะนะครับ สามารถนะครับตรวจสอบสิทธิ์และผลการลงทะเบียนเราชนะผ่านระบบอัตโนมัติ ที่เบอร์โทรนะครับ 021111144 นะครับกด 2 24 ชั่วโมงนะครับ ตรวจสอบวงเงินสิทธิ์คงเหลือเราชนะผ่านระบบอัตโนมัตินะครับ 021092345 กด 3 24 ชั่วโมงนะครับ และศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะการลงทะเบียนและการใช้งานนะครับโทรที่เบอร์ 02111 นะครับ 1144 นะครับ การใช้งานนะครับสิทธิ์ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เบอร์ 021092345 นะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8.30 น. ถึง 17.30 น. นะครับยกเว้นวันหยุดราชการนะครับ กระทรวงการคลังนะครับก็ยังแจ้งว่านะครับกรณีลงทะเบียนโครงการเราชนะนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับที่ปิด ให้ลงทะเบียนออนไลน์ไปเมื่อเวลา 23 น.ของวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ แต่ยังตรวจสอบสิทธิ์เราชนะได้นะครับผ่านเว็บไซต์นะครับโดยการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับเพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะและยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเพื่อใช้ในการทบทวนสิทธิ์ ต้องยินยอมรับทราบนะครับว่าผลการพิจารณาของกระทรวงการคลัง ในกระบวนการทบทวนสิทธิ์ถือเป็นที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการเราชนะล่าสุดนะครับที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ สำหรับใครที่ผ่านก็จะได้รับเงินรวดเดียวนะครับ 7,000 บาทในวันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ